มาแจกโปรโมชั่นราคาพิเศษ ประหยัดน้ำมัน ราคาถูกที่สุดในตลาดตู้อเนกประสงค์แบบ
รถ
ทู in วัน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลูกน้ำค่ะ Premio Auto ค่ะ วันนี้นะคะน้ำจะมานำเสนอนี่เลยค่ะ Daihatsu ค่ะ Hijet Cargo ค่ะ รถคันนี้นะคะเป็นรถที่ได้รับความนิยมมากเลยค่ะ ในประเทศญี่ปุ่นค่ะสำหรับที่เมืองไทยนะคะ ก็ได้รับความนิยมเช่นเดียวกันค่ะ สามารถใช้งานอะไรได้อย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ เจ้าคันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ คันเล็กกระทัดรัดค่ะ เป็นรถตู้อเนกประสงค์ค่ะ แบบ ทู in วัน เลยทีเดียว สามารถขนของได้ค่ะ แล้วก็สามารถไปกันได้เยอะๆหลายๆท่านเลยทั้งครอบครัวได้เลยนะคะ
Wow.
สำหรับเจ้ารุ่นนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ หกร้อยหกสิบ cc ค่ะ กำลังแรงม้านะคะ เล็กพริกขี้หนูค่ะ ห้าสิบสาม แรงม้าค่ะ นี่สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เป็นรถป้ายเขียวค่ะ ด้วยขนาดของตัวรถเขานะคะ ด้วยความที่ตัวเขาขนาดเล็กกระทัดรัดค่ะ รถคันนี้นะคะ มีความยาวค่ะ สามพันสามร้อยเก้าสิบห้า ค่ะ มิลลิเมตรค่ะ ในส่วนของความกว้างของตัวรถนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ ความสูงของขนาดรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตรค่ะ ความสูงระหว่างฐานล้อถึงพื้นนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตรค่ะสำหรับเจ้า Daihatsu คันนี้นะคะ มาพร้อมล้อค่ะ ขนาด สิบสอง นิ้วค่ะ แล้วก็พร้อมกับล้อแม็กค่ะ ลายล้อกระทะนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างค่ะ จะเป็นแบบพับมือนะคะ กระจังด้านหน้าสำหรับเจ้า Daihatsu ค่ะ จะเป็นไฟหน้าค่ะ จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกสีเงินค่ะ แต่ว่าในส่วนของกระจังหน้าด้านนี้นะคะ จะเป็นสีดำค่ะ ตัดกับตัวสีรถค่ะ สีบรอนซ์ค่ะ นี่แต่ว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะทำในส่วนของกระจังหน้าค่ะ ให้เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ก็คือสามารถทำได้เช่นกันนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวน้ำพาไปชมในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะ ที่น้ำแจ้งไปว่าเขาเป็นรถตู้อเนกประสงค์แบบ ทู in วัน นะคะ สามารถปรับเบาะได้นะคะ ตรงด้านนี้ นี่ปรับเบาะได้เลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ ที่ของน้ำนำเข้ามาค่ะ จะเป็นรถตัวปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ในส่วนของกระจกจะเป็นกระจก Inner Mirror แล้วนะคะ นี่ และตัวนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์ค่ะ ป้องกันการชนด้านหน้าอีกด้วยนะคะ สำหรับเจ้ารุ่นนี้ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ซื้อรถกับน้ำอะค่ะ น้ำจะติดตั้งจอเพิ่มให้นะคะ น้ำจะติดตั้งเป็นจอขนาด สิบ นิ้วค่ะ เป็นระบบปฏิบัติการของ Android ค่ะ รองรับ Apple CarPlay ค่ะ นี่จะติดให้ตรงด้านนี้เลยนะคะ สามารถใช้งานได้แบบปกติเลย เปิดแมปได้ดู YouTube ได้เล่นได้ค่ะ นี่ ในส่วนของเกียร์นะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ CVT ค่ะ แอร์นะคะ เป็นแบบปรับมือค่ะ นี่พวงมาลัยเป็นแบบพวงมาลัยธรรมดานะคะ ไม่ใช่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ ด้านบนนะคะสามารถเก็บของได้อีกด้วยค่ะ นี่ ในส่วนของความปลอดภัยนะคะ เจ้าคันนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์ป้องกันการชนด้านหน้าด้วยนะคะ นี่ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยก็คือสามารถเก็บของได้แบบอีกนิดนึงนะคะ ในส่วนของตัวเบาะค่ะ สามารถ
เอนได้แบบสุดเลยนะคะ เอนแบบว่าเอนนอนได้เลยนะคะเอนสุดเลย
คือเอาหมอนมานี่คือนอนได้นะคะ มาชมกันในส่วนของด้านท้ายตัวรถกันบ้างนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะเจ้า Daihatsu Hijet Cargo ค่ะ เป็นรถป้ายเขียวค่ะ สามารถขนของได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าด้านหลังของตัวรถนะคะ เป็นแบบว่าโล่งๆโปร่งมากเลยค่ะ ลูกค้าค่ะสามารถนำไปตกแต่งใช้ตามที่ต้องการได้เลยนะคะ อย่างที่นำแจ้งไปค่ะ คันนี้เป็น KeiCar รถตู้อเนกประสงค์แบบ ทู in วัน ค่ะ สามารถ ใช้งานได้ขนของได้ด้วยค่ะสำหรับเจ้าสีบรอนซ์คันนี้นะคะ ขายดีมากๆเลยนะคะ มา สิบ หมด สิบ มา ยี่สิบ หมด ยี่สิบ เลยค่ะ นี่เขาจะเป็นแบบโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ
Wow.
ลูกค้าสามารถไปเพ้นท์เป็นแบรนด์ของตัวเองได้เลยนะคะส่วนของด้านท้ายตัวรถของตัวเจ้า Daihatsu Hijet Cargo นี้นะคะ ประตูของเขาค่ะจะเป็นประตูสไลด์ค่ะ แต่ว่าไม่ได้เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ เป็นประตูสไลด์ค่ะทั้งสองด้านค่ะ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาค่ะ แต่ถ้าลูกค้าอยากจะขนของชิ้นใหญ่ค่ะ สามารถเปิดที่ฝาท้ายได้นะคะ ด้านฝาท้ายก็คือสามารถเปิดได้ค่ะ เป็นแบบแมนนวลค่ะ กว้างอยู่เหมือนกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า Daihatsu Hijet Cargo ค่ะ วันนี้นะคะน้ำไม่ได้มารีวิวในส่วนของตัวรถอย่างเดียวนะคะ วันนี้น้ำจะมาแจกโปรโมชั่นราคาพิเศษอีกด้วย สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ จากปกติราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถ้าลูกค้าทักหาน้ำนะคะ ไลน์หรือว่าโทรหรืออะไรก็ได้ค่ะ น้ำลดให้เลยค่ะ
Wow.
อีก ห้าหมื่น บาทค่ะ จะเหลือเป็น ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจอยากดูตัวรถจริงค่ะ พบกับน้ำได้เลยนะคะ ที่โชว์รูม Premio Auto ค่ะ เดี๋ยวน้ำขึ้นแผนที่ไปที่ด้านนี้นะคะ ต้องการชมในส่วนรถรุ่นไหน ออปชั่นแบบไหนนะคะ สามารถทักหาน้ำคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อๆไปกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ